เอาเขาบ่รู้จักที่ว่ามีน้องหนามนี่
หนองน้ำมันก็ลำเจ้าน้ำนี่ไง
นี่
มันเอาบ่ได้
นี่ไง นี่ไง เอาให้หน่อยเอาไหมลูก หนูหนูบอกสิเอาไหม เออให้หน่อย
หน่อย
ขอหน่อย
ขอหน่อยขอหน่อย
ขอสิขอสิขอก่อนเดี๋ยวยายเอาให้ ขอหน่อย
นั่นนั่น อันงานหนึ่งลีอยู่ใต้สังกะสีนะแม่
ไหน
นี่จักหน่อยบ่
อ๋อ ดูดิ
จักหน่อย
ตาลาโล โจเบโบ
ดอกอีก
แม่น้องคอยเอาไปยังเจ้าหูบ่
ไปใช่
มันว่างแล้วเตะ
เอ๊ะนึกว่าฟุตบอลสิ
ไปเตะไปเอาลูกบอลมาเตะผม
เออลูก
คนพูดลูกบอลที่ใต้มา แล้วญาติไปเตะลูกบอลมาให้เด้อ
หมดอีหลีอีหลอเลยล่ะ
ญาติเตะลูกบอลมาให้เด้อ
อย่าเออจักยาที่ท่าน
ไปเองย่า
ยาที่ท่านเขาบ่ดอก
นู่นนู่นเดินไปข้างหน้าเออข้างหน้านั่นเหรอ อ่าเลี้ยวซ้าย
ไปเอา เอาคะแนนเอา
คันนี้ลูกบอล
เอา
เอาเอาแม่ผู้ใดสิสนะ มีแตนบ่ล่ะอยู่ใต้ต้น โอ้โห ทาได้ทาด ทามาเตะบอลกับเขาเนี่ย
เออเออมาเอามาเอา
เอาแม่ย่าเรียก
ข้างบัน
น้ำกลนแม่แตนไปแล้วแม่เอ้ยแม่ ชาวสวน
จับมือยังงับนู่น
จังหวะเราอยากได้บักฮุ่งอ่ะล่ะมาลงแม่นี่เนาะบักฮุ่งเตี้ยเนาะ
เอาเต้าเนี่ยเป็นแถว แถวห้างนี่นั่นคือต้นม่วงต้นม่วงนี้นี่เจ้ามาอีกต้นหนึ่งเจ้าหันต้นหนึ่งเพื่อมันตายเนาะ
เออ
คือกันที่หลายกันห้างหลายกันห้างตายไปกัน
เออบ่ได้ใส่หูอยู่ ล่าสุดเท่าพะนะเพิ่นว่า
เออมันเท่าว่าใส่สิล่ะ
โอ้ยไม้สวย
สายยางหด
อันนี้ไม้สวยนี่พี่พลอย
น้ำมันนี่ห้องน้ำต้น
ไม้สวย เอาอันนี้อ่ะพี่มันเอาให้
หอม หอม
สาสามเมตรตีแม่ นี่แล้วนี่ซื้อนี่แล้ว
ไอทิดเพชรเราเรียนขึ้นรถไฟฟ้าไปแล้วเหลือแต่ไอทิดพ้อย
ลูกนี่เด็กลงไปนี่
เออว่าจะต้องเก็บนี่ไปหั่นไปจังสิปลูกของ
ลงไปลงไป
เผานี่เบิดก้อนเมื่อวานกับเผา
เอา ไปเก็บของเรามาอย่าง เตะปิ้ว แก้วมาเตะบอลกับหลานเนี่ย เอาลูกนั่นไว้เล่นลูกนี่แหละนั่ง อ่ะเตะเตะเตะเร็ว พี่พลอยเตะ ปิ้ว
หมดเวลาแล้วกาแฟ
กาแฟเบิร์ดลินแล้วที่ เฮ้ย เล่นน้ำ เล่นน้ำใหญ่